สรุปผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วันจันทร์ที่ สี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสัญชัย ปลปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด และเจ้าหน้าที่อบตแม่ระมาด ร่วมพิธีเปิดโครงการ อบรมส่งเสริมความรู้ หมู่บ้านไอโอดีน หมู่ที่หนึ่ง บ้านต้นผึ้ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการพระราชดำริ ด้านสาธารณสุข จัดทำโดย คณะกรรมการหมู่บ้าน หมู่ที่หนึ่ง บ้านต้นผึ้ง สนับสนุนงบประมาณโดย องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัด และเจ้าหน้าที่กองช่าง ออกสำรวจพื้นที่ ประสบปัญหาอุทกภัย ในเขตพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง บ้านต้นผึ้ง และหมู่ที่สอง บ้านสันแกนลอน เพื่อจะมอบกระสอบบรรจุทราย ให้แก่ผู้ประสบภัย เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมการประชุมชี้แจง แนวทางการบริหารค่าบริการสาธารณสุข สำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง เพื่อเป็นค่าจ้างผู้ช่วยเหลือดูแล ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในชุมชน ตามนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบทางไกล Zoom Meeting ออนไลน์ กองช่าง ดำเนินการติดตั้งไฟส่องสว่างสาธารณะจำนวน สอง จุด ซ่อมแซมไฟส่องสว่างสาธารณะจำนวน หนึ่ง จุด ย้ายและติดตั้งเสียนตามสายสาธารณะจำนวน สาม จุด ณ หมู่ที่หนึ่ง บ้านต้นผึ้ง
วันอังคารที่ ห้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสัญชัยปละปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สนับสนุนรถบรรทุกน้ำ พร้อมพนักงาน ดำเนินการล้างทำความสะอาดพื้นผิวถนน บริเวณป่าช้า หมู่ที่สอง บ้านสันแกนลอน หน่วยตรวจสอบภายในได้รับอนุมัติ และได้รับความเห็นชอบจากท่านสัญชัยปละปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ให้ดำเนินการจัดประชุมชี้แจงสรุปข้อตรวจพบ และข้อเสนอแนะจากผลการตรวจสอบตามแผน การปฏิบัติงานการตรวจสอบ Engagement Plan ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีท่านพิมลโกสุม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ร่วมประชุมสรุปข้อตรวจพบและข้อเสนอแนะ พร้อมกับหน่วยรับตรวจสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ณ ห้องประชุม องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด กองช่าง ดำเนินการซ่อมแซมไฟส่องสว่างสาธารณะ หมู่ที่ สี่ บ้านแม่ระมาด จำนวน ห้า จุด หมู่ที่ สาม บ้านไหลท่า จำนวน สอง จุด หมู่ที่ เจ็ด บ้านสันป่าตึง จำนวน สอง จุด และหมู่ที่ แปด บ้านหลายห้วย จำนวน สอง จุด
วันพุธที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสัญชัยปลปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน อำเภอแม่ระมาด ณ ห้องประชุมชั้นสอง ที่ว่าการอำเภอแม่ระมาด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมนายณภัสเสมา เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เจ้าหน้าที่กองช่าง และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เข้าร่วมสำรวจลำเหมือง ห้วยขี้นา ที่ได้รับความเสียหายพายุวิภาที่ผ่านมา เพื่อดำเนินการแก้ไขให้กลับสู่สภาพเดิม ให้ประชาชนใช้ประโยชน์ได้ต่อไป ณ บริเวณหมู่ที่หนึ่งบ้านต้นผึ้ง หมู่ที่สองบ้านสันแกนลอน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมนายณภัสเสมา เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เจ้าหน้าที่กองช่าง และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ติดตามการดำเนินงานโครงการก่อสร้างสะพาน หมู่ที่สาม บ้านไหลท่า เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เข้าร่วมกับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ลงพื้นที่สำรวจกระจกโค้งมนที่ชำรุด ในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด
งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สนับสนุนรถบรรทุกน้ำ พร้อมพนักงานแจกจ่ายน้ำให้แก่ประชาชนที่ร้องขอจำนวนหนึ่งหลังคาเรือน เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการมอบถังขยะกับประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ สี่ บ้านแม่ระมาด และหมู่ที่ เจ็ด บ้านสันป่าตึง โดยมีเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ลงพื้นที่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสัญชัยปรปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละมาด พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา เจ้าหน้าที่กองช่าง และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการตัดแต่งต้นไม้ กิ่งไม้ที่พาดสายไฟ ร่วมกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บริเวณสะพาน หมู่ที่ แปด บ้านไหลห้วย และบริเวณข้างทาง ถนนเส้นศูนย์พัฒนาเด็กบ้านสันแกลลอน หมู่ที่สอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา เจ้าหน้าที่กองช่าง ได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน โครงการทำถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก เส้นหนองก๋อย หมู่ที่สอง บ้านสันแกลลอน เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยคณะกรรมการ ลงพื้นที่ประเมินโครงการประกวดหมู่บ้านปลอดลูกน้ำยุงลาย เพื่อป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด คณะผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ขอบคุณผู้จัดการไฟฟ้าแม่ระมาดเป็นอย่างสูง ที่อนุเคราะห์ ตัดไฟ บูรณาการร่วม ดำเนินการแก้ไขปัญหากิ่งไม้ พาดสายไฟ และอนุเคราะห์ร่วมตรวจสอบหน้างาน ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ในครั้งนี้จึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ วันศุกร์ที่ แปด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาดและประชาชนในพื้นที่ จัดกิจกรรมรวมพลังสร้างสัปปายะสู่วัด ด้วยวิถี ห้าสอ Big Cleaning Day ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดป่าไม้ห้า หมู่ที่ หก บ้านป่าไม้ห้า ตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด เวลา สิบสามนาฬิกา นายสัญชัยปรปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการพ่นสารเคมีกำจัดยุงตัวแก่ และสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย เพื่อป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก ณ หมู่ที่สอง บ้านน้ำดิบบอนหวาน เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้ดำเนินการมอบถังขยะกับประชาชนในพื้นที่ หมู่ที่ แปด บ้านหลายห้วย โดยมีนายณภัทรเสมาเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด และนางเกษราพรปุจฉาธรรม ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ให้กำลังใจ นายสัญชัยปรปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมอาคารตึกปฐมภูมิ โรงพยาบาลแม่ระมาด กองช่างดำเนินการซ่อมแซมไฟส่องสว่างสาธารณะ หมู่ที่ หก บ้านป่าไม้ห้า จำนวน หก จุด
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด พร้อมเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด ร่วมพิธีเปิดโครงการอบรมแกนนำสุขภาพหมู่บ้านหมู่ที่สอง บ้านสันแกนลอน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข จัดทำโดยคณะกรรมการหมู่บ้าน หมู่ที่สอง บ้านห้วยสันแกนลอน สนับสนุนงบประมาณโดยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด
ระหว่างวันที่ เจ็ด และ แปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสัญชัยปรปิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ได้ดำเนินการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ และผู้พิการในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด